ครับผมมาพูดถึงเหรียญมีมกันนิดนึงนะครับผมพี่บอมฝาก recheck เหรียญ PEPE หน่อยได้ไหมคะตัวตึงหรือ scam โอเคเรามาดู cycle อะไรบางอย่างกันนะครับผมซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วนะครับผมในวงการของ Cryptocurrency นะซึ่งเอาจริงๆแล้วสำหรับผมผมมองว่าเฮ้ยเป็นสิ่งที่ดีนะเว้ยเพราะว่าเมื่อเกิด cycle ขึ้นนะครับผม ครั้งแรกอาจจะไม่ใช่ อาจจะเป็นความบังเอิญครั้งที่2อาจจะเป็นแบบ ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น เกิดครั้งที่3นั่นหมายความว่า cycle นี้มันถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์แล้วนะครับผมด้วยความตั้งใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังในทฤษฎีของคำว่า วัฏจักรแห่งการเกิดดับนั่นเอง แหน่ชื่อโคตรเท่เลยวัฏจักรแห่งการเกิดดับนี่ วัฏจักร เมื่อเราเห็น cycle หนึ่งนะครับผมเกิดขึ้น cycle แรกคือ BTC นะครับผม BTC เกิดมา ในส่วนของการสร้าง halving นะครับผมก็คือเวลาขุดนะครับผมเหรียญมันจะถูกลดลงไปเรื่อยๆในอัตรานะครับผมเป็นบล็อกต่อบล็อกลดลงไปเรื่อยๆนะครับผม แน่นอน และนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่จะพูดถึงนะครับผมแต่เมื่อเกิด BTC ขึ้นมานะหลายๆเหรียญที่พยายามก๊อป BTC ขึ้นมานะครับผมก็พยายามสร้างขึ้นมาในช่วงนั้นคือ ช่วงแรกที่เกิดขึ้นของ BTC ที่มันมีการโด่งดังนะ21ล้านเหรียญนะครับผมจะมีคนสร้างคล้ายๆกัน BTC Cash นู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็มันก็มีเหรียญตัวหนึ่งที่โดดเด่นออกมานะครับคือ Ethereum นะครับผม โดดเด่นออกมานะครับผมแน่นอนเหรียญตัวนี้มันโดดเด่นออกมามากจนกลายเป็นเหรียญ top อันดับ2ของโลกนะครับผม อันดับ2ของโลกคือแน่นอนอ่ะถ้าเรารู้จัก BTC เรารู้จัก Ethereum แน่นอนนะครับผมมันคือเหรียญที่อยู่ในบริเวณเดียวกันแต่อันนั้นไม่ได้ถูกเรียกว่าวัฏจักรนะครับผมมันถูกสร้างขึ้นมาจากความนิยมชมชอบนะครับผมของ BTC มา Xcash นู่นนี่นั่นนะครับผมถูกสร้างขึ้นมานะครับผมแต่ไม่ได้เป็นอันนี้คือมันไม่ได้เป็นวัฏจักรแรกนะครับผมแต่ มีความคล้ายคลึงกันกับวัฏจักรต่อๆมา จากนั้นเสร็จปุ๊บไอ้พอมีคนมองปุ๊บว่าเฮ้ย เหรียญพวกนี้เนี่ยแม่งบ้าบอว่ะ บ้าบอไร้สาระไร้สาระ BTC ไร้สาระ Ethereum ไร้สาระก็มีคนสร้าง Doge ขึ้นมาครับ เนี่ยแหละครับผมวัฏจักรแรกที่มันเกิดขึ้นมาเจ้าหมาชิบะตัวแรกที่ออกมาเป็นเหรียญมีมี่นะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ถูก พยายามสรรสร้างเป็น Super Power Ranger นะครับผม Super Extra Double นะครับผม Doge นะครับผมซึ่งทางอีลอนก็พยายามสร้างนะครับผมมูลค่าให้กับมันให้ได้นะครับผมเพราะว่าซื้อไว้เยอะนะครับปั่นราคาเหรียญเอานะครับ เลี้ยงหมาจนรวยนะฮะทำไปเล่นไปแน่นอนคนผู้สร้าง Doge นะครับผมผู้สร้าง Doge ก็บอกว่ามันคือเหรียญมีมี่ครับไม่ต้องการอะไรมากมันคือเหรียญมีมี่มันคือเหรียญมีมี่ในช่วงเวลานั้นนะมันถูกเรียกว่ามีมี่นะครับผมก็คือเหรียญที่สร้างมาเพื่อความตลกตลกเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้มีอะไรใช้งานนู่นนี่นั่นนะ นี่คือช่วงเวลายุคแรกนะ Doge ยุคแรกแทบจะไม่มีอะไรเลยนะไม่มีห่านอะไรเลยนะครับผมเปิดมาขายแค่นั้นจบนะผมไม่ได้มีอะไรเลยเก็งกำไรอย่างเดียวต่อมาเมื่อ Doge เกิดมาปุ๊บนะครับผมเหรียญต่อมาที่มีถูกสร้างขึ้นในวัฏจักรเดียวกันนะครับผมมันถูกมีชิบะขึ้นมา Shiba inu ขึ้นมามีเหรียญอีลอนขึ้นมามีเหรียญฟรอกี้ขึ้นมาซึ่งในวัฏจักรแรกนะครับผมเรียกว่า cycle แรกแล้วกันนะ cycle แรกนะครับผมใน วงจรอุบาทแรก <laughs> วงจรอุบาทแรก วงจรอุบาทแรกนะครับผมมันมองเป็นการกำเนิดเกิดมาของมีมี่แล้วกัน ยุคนั้นเป็นแบบพุ่งปังพุ่งปังพุ่งปังชิบะฟอร์กี้อีลอน เหรียญชี่อะไรวะเยอะแยะหมดเลยโพลีกอนโพลีดอสนู่นนี่นั่นนะครับเต็มไปหมดเลยนะฮะตอนนั้นก็ซื้อใส่กระเป๋าไว้นะครับผมชิบหายกันหมดนะครับผมในช่วงเวลายุคแรกของการมีมีมี่เนี่ย มันเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาครับผมคือมันพยายามขยับ step มันจะไม่ใช่กลายเป็นมีมี่ละชิบะโดดเด่นออกมาในช่วงเวลานั้นนะใครที่ซื้อช่วงแรกก็จะรวยไปเลยนะครับผมว่ากันไปแต่แน่นอนในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ตอบโจทย์ได้ยากนะครับผมว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วจะรวยจริงกับเหรียญมีมี่จริงหรือเปล่า ซึ่งเอาจริงแล้วก็มีคนรวยจากเหรียญมีมี่ในช่วงเวลานั้นนะครับผมแต่ก็ยังเป็นคนส่วนน้อยไม่ได้เป็นคนส่วนมากอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็คนที่มาซื้อช่วงหลังๆก็เป็นคนที่ซื้อช่วงที่มัน late ไปแล้วนะครับ late time ไปแล้วไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้น เหมือนผมที่ผมเก็บอีลอนไว้นะไม่ได้ประโยชน์อะไรเก็บ Baby Doge ไว้ถ้ามีประโยชน์อะไรนะครับแต่เหรียญพวกนี้พยายามสร้างตัวตนออกมานะพยายามสร้างเป็นเกมออกมา สร้างเป็น NFT ออกมานะผมในช่วงเวลาวัฏจักรแรกนะครับซึ่งถามว่าตัวที่โดดเด่นจริงๆตอนนี้เหลืออะไรบ้างในวัฏจักรแรกเหลือแค่ 2 ตัวนะครับผมเหลือ Doge กับชิบะแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับตัวอื่น หมดคุณค่าที่จะมีชีวิตอยู่ไปแล้วนะครับผมชิโนบินู่นชินจานู่นอีลอนนะครับผมซึ่งเป็นเหรียญที่ผมเก็บไว้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอแล้วนะครับผม ต่อมามันเกิดวัฏจักรที่ 2 ขึ้นมาจากตัว เหรียญเหรียญหนึ่งมันคือ Ethereum นะครับผม วัฏจักรนี้ออกมาคือ F Arbitrum นั่นเองนะครับผม ทำไมวัฏจักรนี้มันไม่ถึงไม่เกิดมาช่วง OP ล่ะ มันไม่ค่อยดังเหรอ หรือเพราะอะไรกัน ในช่วงวิธีการใช้งานแรกวิธีการใช้งานแรกนะ OP เป็นการแจกเหรียญที่ค่อนข้างน้อยนะครับใช้คำนี้นะผมและมันไม่ได้ส่งต่อมูลค่าขนาดที่แบบว่าทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยว้าวเป็นพิเศษ หรือว่ามีการประโคมข่าวเป็นพิเศษนะครับผมเหรียญ OP อาจจะเป็นช่วงเวลาแรก ๆ ที่ไม่มีเหรียญตามต่อเนื่องมาจาก OP เท่าไหร่นะครับใช้คำนี้ดีกว่านะครับผมแล้วก็ไม่ได้มี cycle ขึ้นมาในช่วงเวลานั้น ปรากฏว่า Arbitrum นะผมเกิด cycle หนึ่งขึ้นมาทันทีนะในช่วงเวลานั้นคือ เหรียญมีมี่ที่ถูกสร้างขึ้น ซึ่งเอาจริงแล้วมันไม่มีความเกี่ยวโยงอะไรเชื่ออะไรกับ Arbitrum เลยแม้แต่อย่างเดียว ไม่มีความเกี่ยวโยงที่อะไรเลย ใช้คำนี้ไม่มีความเกี่ยวโยงที่อะไรเลย แต่อยู่ใน chain Arbitrum แค่นั้นเอง เมื่อ คุณจะเห็นความแตกต่างอะไรบางอย่างใช่ไหมครับผมคือทุกอย่างอ่ะมันอยู่ใน chain Ethereum นะครับผมซึ่งเป็นตัวแยกย่อยออกมา แต่ ตัว Arbitrum อ่ะ มันเป็น layer 2ของ Ethereum นะครับผมที่ถูกสรรสร้างออกมาเพื่อทำให้เร็วขึ้นเอาง่ายๆสุดไปง่ายนะ ปรากฏว่ามันมีเหรียญมีมี่ขึ้นมาหลายตัว AI Doge AI Doge Pepe นะครับผมแล้วก็อีกหลาย ๆ ตัวที่ตามมานะ AI Shiba นะครับผมนู่นนี่นั่นคือไม่มีความเกี่ยวโยงที่อะไรเลย แค่เขาใช้คำว่า AI ขึ้นมาเพื่อบอกกล่าวว่ากูอ่ะใช้ AI นะสร้างรูปนี้ขึ้นมานะแล้วก็มีการขาย NFT นู่นนี่นั่นนะครับผมซึ่งผมมีความเกี่ยวโยงอะไรขึ้นมาทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือวัฏจักรมันคือ cycle ละ เมื่อเราเห็นมันมีคนที่ผลิตเหรียญมีมี่นะผมขายจนรวยนะ20 ล้านนะครับผมแน่นอนมันก็มีคนที่ซื้อเพราะโง่เหมือนเรา <laughs> นะครับเช่นเดียวกัน ไม่ได้ผิดบอกไม่ได้ผิดอะไรนะผมต้องใช้คำนี้นะฮะคือคนเราอ่ะบางครั้งเราซื้อเหรียญเราไม่รู้หรอกว่าเหรียญมันจะรวยไม่รวยเหรียญมันจะดังไม่ดังนะครับผมเราตอบไม่ได้ไม่มีใครตอบได้สักคนหรอกถูกไหมล่ะ เมื่อ เราไม่สามารถตอบได้แล้วเหรียญบางเหรียญมันก็ถูกแบบถูกสรรสร้างมาในช่วงเวลานั้นปุ๊บแล้วกลายเป็น meme coin ที่อยู่ในช่วงเวลาที่ มีกระแสของการปล่อย AirDrop นะผมกลายเป็นว่ากระแสอื่นก็เริ่มตามมาเรื่อยๆมีการปั่นกระแสเรื่อยๆนะครับผมว่าพยายามเหรียญนั้นให้ไปถึง Shiba inu เหรียญนู้นไปถึง Shiba inu นะครับผมถามว่าเป็นไปได้ไหมขนาดไหนมันจะทำให้เรารวยได้จริงไหมหรือมีคนที่ตามติดชีวิตมันขนาดไหนแล้วคำตอบของผมผมใช้คำนี้นะครับผมว่า บางเหรียญนะครับผมมันถูกสร้างมาอย่างไอ้นี่ก็เป็น phishing อีกอะเปเป้หลักก็เป็น phishing นะครับผมก็เข้ายากหน่อยนะฮะแต่ใครจะเข้าก็ไปดูในส่วนของ Coin Market Cap ก็ได้นะครับผมก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร เดี๋ยวเรามาเจาะทีละตัวนะครับผมซึ่งแน่นอนในส่วนของแต่ละตัวที่เกิดขึ้นนะครับผมมันออกมาแล้วมันมีมูลค่าก็จริงนะแต่มันถูกสร้างมานะครับผมให้มันกลายเป็นเหรียญ การเก็งมูลค่านะครับผม ต้องบอกก่อนว่าเปเป้เป็นเหรียญหนึ่งนะครับผมที่อยู่ใน Ethereum มันไม่ใช่เหรียญแยก Arbitrum นะต้องขออภัยมันมีหลายตัวนะครับผม ในช่วงเวลา Arbitrum มี AI Doge AI Shiba AI นู่นนี่นั่นนะออกมานะครับผม แต่ในช่วงเปเป้มันถูกสร้างออกมาอีกต่างหากนะครับผมแล้วก็เป็นเหรียญมีมอีกตัวหนึ่งที่พยายามสร้างตัวเองนะครับผมให้กลายเป็น Doge ตัวหนึ่งนะครับผมขออภัยนี้ขออภัยคลาดเคลื่อนเล็กน้อย เดี๋ยวผมลืมในนี้หน่อย คือตัวเปเป้ต้องแยกต่างหากนะครับจากตัวการ drop นะครับผมจาก AI Doge AI Shiba นะครับผมถามว่าทำไมมันเกิด cycle ขึ้นมาได้ล่ะ ใน loop แรกนะครับผมมันเกิดจากการสร้างมีมี่ขึ้นมาเพื่อแบบ ทวนกระแสสังคม AI ARB สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ วัดกระแสสังคม นั่นหมายความว่า ถ้า เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกขึ้นอีกครั้งหนึ่งหรือ รูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่สามารถใช้ได้จริงนะครับผมมันคือการอัปเกรดระบบนะครับผมที่ทำให้เราเห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยระบบของการใช้งานจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงก็ได้อาจจะอยู่ๆมีเหรียญหนึ่งที่เฮ้ย ดังโครมขึ้นมาเลยแล้วกลายเป็นเหรียญที่มีมูลค่ามากๆเลยก็เป็นได้ ไม่มีใครตอบได้เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเหรียญที่ตอบโจทย์จริงๆคือเหรียญอะไรกันแน่เพราะว่ามันถูกสร้างมาเรื่อยๆถูกไหมล่ะครับผมและมูลค่าของมันอาจจะถูกเปลี่ยนแปลงไปมูลค่าของมันอาจจะถูกใช้งานจริงมูลค่าของมันอาจจะถูกปรับเปลี่ยนหรือมันอาจถูกฟอกก็ได้ใครจะไปรู้ตอบไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่คุณสามารถตอบได้คือมันเกิด cycle ขึ้นมาจริงๆแล้วครับผมมันเกิดวัฏจักรของวงเวียนขึ้นมาแล้วเมื่อมันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโอกาสในอนาคตที่เราจะมีโอกาส drop เหรียญหลักสักเหรียญหนึ่งที่ออกมาเหรียญรองย่อยๆที่ใช้แผนรูปแบบของ ARB Arbitrum ก็อาจจะเกิดขึ้นมาอีกแล้วอาจจะหาโอกาสจากจุดนั้นได้ซึ่งนี่เป็นอันหนึ่งที่สำคัญนะครับผมอยากจะให้คุณลองศึกษาเพิ่มเติมจากเหรียญที่ออกมาใหม่นะครับผมหรือเหรียญไหนก็ตามที่ออกมาใหม่แล้วมีการผูกโยงกระแสต่อเนื่องซึ่งอันนี้เป็นกระแสหนึ่งที่สามารถหาเงินจากมันได้คุณอาจจะใช้เงินแค่ 3,000 อาจจะกลายเป็น30 ล้าน300 ล้านก็ได้นะครับผมแต่แน่นอนสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ความที่คุณต้องเข้าใจมันก่อนเข้าใจระบบมันก่อนเข้าใจเรื่องการเรียนรู้ของมันก่อนว่าเฮ้ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นแบบนี้แล้วนะโอกาสครั้งที่2 3 4อาจจะอยู่ในมือคุณเองนะครับผมแน่นอน เราจะพยายามหาโอกาสนั้นๆให้คุณให้ได้นะครับผมแต่เราก็ไม่รับประกันหรอกได้รับประกันอะไรทั้งนั้นแหละเพราะว่าช่วง ARB ออกนะครับผมก็ได้มาถูกไหมล่ะแล้วก็ป่วย <laughs> ลิ้นแตกพูดอะไรไม่ได้เลยเจ็บปวดทรมานอาจจะเป็นเพราะว่าพูดเรื่องการเมืองเยอะไป <laughs> เฮ้ยด่าใช้ลูกโซ่ไม่เป็นเว้ยพูดเรื่องการเมืองเป็นเฉยเลย ก็นั่นแหละครับอาจจะพลาดตรง AR Doge นู่นนี่นั่นไปแต่ก็ได้รับกลับมาบางส่วนก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งสำหรับตัวผมนะครับผมแต่ผมบอกเสมอนะว่าความเสี่ยงในการที่จะ transaction กด sign contract อะไรก็ตามนะครับผมกดยืนยัน contract อะไรก็ตามมีความเสี่ยงเสมอนะครับผมไม่ใช่แค่เพียงว่าคุณรับเหรียญมาปุ๊บมันอาจจะดูดเงินของคุณออกไปได้นะครับผมอย่างไรก็ตามถ้าคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณต้องมีความรู้นะครับผมและความเข้าใจมันนะครับนี่เป็นวัฏจักรหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมซึ่งผมเอามาพูดคุยให้ฟังมาอาจจะผิดถูกก็ได้นะครับผมสามารถมาพูดคุยโต้แย้งกันได้เรามาต่อเนื่องนิดนึงนะครับตัวเปเป้นะฮะ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้คือตัวเปเป้เนี่ยมันเป็นเหรียญหนึ่งนะผมที่ผมเข้าไปดูในส่วนของเปเป้ VIP ไม่ได้นะครับผมแต่มันถูกสร้างมานะครับผมให้ตอบโจทย์นะครับผมว่าเฮ้ยมันจะมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งที่มันจะได้รับกลับไปพวกแกจะได้รับของสมน้ำหน้าคุณกลับไปแน่นอนซึ่งเขาพยายามบอกนะครับบอกตัวเองเสมอนะว่าเฮ้ยเรามีคุณสมบัตินะเราคือ most meme coin นะครับผมที่จะล้ม Doge ให้ได้ล้มชิบะให้ได้นะครับผมส่วนตัวผมนะครับผมมันก็คือเหรียญเหรียญหนึ่งที่พยายามมองว่าตัวเองคือเหรียญที่พยายามสรรสร้างโอกาสนะครับผมสำหรับผมมันอาจถูกใช้งานในระบบต่อไปต่อไม่ได้มันอาจจะถูกลดลงจากศูนย์เนี่ย2 4 6 ตัวอาจจะเหลือ4ตัวเหมือนตัวชิบะก็ได้ใครตอบได้ข้อนี้ตอบไม่ได้ครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้นะครับผมว่าระบบมันยังไม่ได้เสถียรเพียงพอขนาดนั้นนะครับผมที่จะต้องใช้คำว่าที่จะได้รับประโยชน์กลับไปนะครับผมคุณต้องไม่ลืมนะครับผมว่า holder มีอยู่แค่ 54,000 54,000 ถือว่าน้อยนะครับผมไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็ total transfer อยู่ที่ 340,000 นะครับผมในส่วนของ smart contract ที่เกิดขึ้นนะครับผมเราจะเห็น holder หลักนะครับผมว่าเฮ้ยปริมาณมันได้เยอะขนาดนั้นนะเว้ยแล้วก็ส่วนของ Pepe Wallet นะครับผมอยู่ที่เกือบๆราวๆ 6.3% นะครับผมอยู่ที่ wallet หลักๆเยอะนะแล้วก็มูลค่าของมันนะครับผมถ้าเรามองว่ามันจะเข้าสู่ในตลาดอื่นๆเนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นมันในอนาคตนะครับผมแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าคุณจะเก็งกำไรอะไรก็ตามนะครับผมอยากจะให้เตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับผมว่า รูปแบบการใช้งานของมันไม่ได้ยังไม่มีขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ยังไม่ถูกใช้งานแบบเต็มประสิทธิภาพขนาดนั้นนะครับมันอาจจะถูกปล่อยออกมานะครับผม เรื่อยๆนะครับผมในตลาดนะครับผมที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันมี ความน่าตื่นเต้นนะครับผมแต่แน่นอนความน่าตื่นเต้นแบบนี้นะครับผมมันอาจจะหายไปนะครับผมในไม่ช้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับงั้นก็ตามเรามาระวังในการซื้อขายให้ดีนะครับผมแล้วก็มองถึงคุณลักษณะนะครับผมที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์กลับไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องติดตามและ subscribe เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ